โอเค ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัด สิบ อันดับเกม Zombie Apocalypse นะครับที่อยู่บนมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าเกมพวกนี้เนี่ยฟรีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเอามาแนะนำกันนะครับสำหรับ สิบ เกม zombie น่าเล่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับอันดับที่ สิบ นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Zombie Faction Apocalypse นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับพวกเกม แบบ Fallout Shelter อะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเป็นเกม strategy นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครรู้จักนะครับก็จะประมาณแบบว่าให้เราสร้างฐานทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันเนี่ยเป็นเกมซอมบี้นะครับ ก็คือเราต้องไปเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะยึดพื้นที่เนี่ยมาเป็นของเราเพื่อการสร้างบ้านสร้างที่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดแตกต่างของเกมนี้กับ Fallout นะครับ แล้วคุณเนี่ยก็ยังสามารถสร้างของสร้างนู่นสร้างนี่ได้เยอะแยะนะครับทำให้บ้านของคุณดูน่าอยู่ขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถหาคนไป ช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไปแบบ raid คนอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นการปล้นคนอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีหลากหลายมากนะครับ คือถ้าใครชอบเล่นเกมอะไรแบบพวกอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย New พวก Action Strategy คล้ายแบบพวก Fallout เนี่ยก็ลองหาเกมนี้ไปเล่นดูนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามีหลายอย่างให้ทำนะครับ สำหรับอันดับที่ เก้า นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Zombie แปดสาม Dead City นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะเป็นเกมซอมบี้ที่มีภาพการ์ตูนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเล่นทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็จะมีแบบพวกอาวุธยุทโธปกรณ์มากขึ้นไปแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ ซึ่งก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจะเป็นอาวุธ แบบตีใกล้หรือว่าจะเป็นพวกระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ คือมีหมดนะครับ คุณก็ต้องเล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะแบบเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็หาตังค์มาแบบ อ่าอัปเกรดพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยมันแบบเก่งขึ้นเจ๋งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครชอบเกมซอมบี้แบบอย่างนี้นะครับก็น่าจะชอบนะครับ ถ้าคุณไม่แบบแคร์หรือว่าสนใจเรื่องกราฟิกอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับเกมซอมบี้ภาพการ์ตูนเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Zombie แปด สาม City สำหรับอันดับที่ แปด นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Zombie Survival Wasteland นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ มีระบบที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือคุณเนี่ยจะต้องเก็บของ หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็มา craft แล้วก็มาสร้างที่อยู่เองอะไรอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะแบบสามารถ survive หรือว่าเอาตัวรอดจากซอมบี้ได้นั่นเองนะครับ คุณเนี่ยก็ต้องหาของหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต้องเอามาเพื่อเป็นอาหาร หรือไม่ก็ไม้เพื่อมาสร้างบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็หินเพื่อมาทำอาวุธอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันเป็นเกมที่แบบต้องทำหลายอย่างมากนะครับ คือถ้าโหลดมาเล่นเนี่ยน่าจะเล่นได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างให้ทำมากๆเลยนะครับสำหรับเกม Zombie Apocalypse เกมนี้นะครับ แล้วก็นะครับก็ยังมีซอมบี้อีกด้วยนะครับ คือจะไม่มีซอมบี้ได้ไงนะครับ <laughs> top สิบเกมซอมบี้มีซอมบี้นะครับ คือมีซอมบี้อยู่แล้วนะครับ คุณเนี่ยก็ต้อง จัดการแล้วก็เอาตัวรอดจากพวกซอมบี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลอง เอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Zombie Survival Wasteland นั่นเองนะครับ สำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Last Day on Earth Dead War นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะคล้ายกับเกมที่แล้วที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ เกมนี้เนี่ยระบบจะคล้ายกับเกมที่แล้วเลยนะครับ ก็คือคุณเนี่ยจะต้องฆ่าซอมบี้เพื่อเอาตัวรอด หาของมาสร้างบ้าน แล้วก็แบบหาสัตว์ล่าสัตว์เพื่อมาแบบเป็นอาหารอะไรอย่างนี้นะ เพื่อคล้ายกับเกมที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมีกราฟิกที่สวยกว่านะครับ แล้วก็ยังมีระบบแต่งตัวระบบอะไรที่ดีกว่านะครับ ผมก็เลยให้เกมนี้อยู่สูงกว่าเกมที่แล้วนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆเกมที่แล้วนะครับ เกมนี้มีระบบเลเวล มีระบบอะไรหลายๆอย่างนะครับที่น่าสนใจนะครับ แถมคลับของเกมนี้ก็มีเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Last Day on Earth Dead War นั่นเองนะครับ สำหรับอันดับที่หกนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Zombie Hunter นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะผมจะเรียกเกมนี้ว่าประมาณว่าเป็นเกมแนว อ่าซุ่มยิงนะครับซุ่มยิงอะไรเงี้ยนะถ้าเคยเล่นเคยเล่นเกมแบบพวก sniper สาม ดี sniper อะไรพวกนี้นะก็จะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะคือคุณเนี่ยมีหน้าที่จะเอาปืนแต่งปืนแต่งอะไรนะเพื่อที่จะมาซุ่มยิงซอมบี้ในเมืองอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งคุณนะครับก็จะมีภารกิจหลายอย่างต้องทำนะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าซอมบี้เพื่อช่วยคนนะครับหรือว่าเป็นการฆ่าซอมบี้แบบเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมีอะไรให้ทำเยอะนะครับ ถ้าคุณก็จะสามารถเอาเงินที่คุณไปฆ่าซอมบี้เนี่ยไปแต่งปืนทำให้ปืนของคุณเนี่ยยิงแรงขึ้นทำให้ปืนของคุณมีหลากหลายขึ้นอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับคือมัน แบบเอาไว้เล่นแบบแก้เบื่อได้เลยนะครับคือเล่นแก้เบื่อแบบแบบไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบขึ้นมาเล่นยิงซอมบี้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Zombie Hunter นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับอันดับที่ห้านะครับเกมนี้มีชื่อว่า Into the Dead สองนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับคุณเนี่ยจะได้ แบบแต่งอาวุธหาปืนมาแต่งอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าไปลงไปเนี่ยนะครับคุณจะต้องวิ่งเป็นระยะทางระยะหนึ่งนะก็คือคือจะขึ้นอยู่ซ้ายบนนะครับอย่างที่เห็นนะครับคือคุณเนี่ยจะต้องวิ่งไปในระยะทางระยะหนึ่งนะโดยที่ไม่ให้ซอมบี้จับนั่นเองนะครับถ้าซอมบี้เข้ามาใกล้เนี่ยคุณจะต้องยิงทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับไม่ก็แบบ แบบ ใช้มีดนะครับฆ่าซอมบี้นะครับซึ่งเกมนี้ผมว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับคือมัน แบบถ้าคุณไม่มีอะไรทำเนี่ยคุณหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นใช่ไหมครับก็คือแบบถ้าเคยเล่นก็จะแบบคล้ายๆพวกแบบเกมที่ต้องวิ่งไปในระยะทางระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่มการยิงซอมบี้กับปืนมาด้วยนะครับสมมติมันเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็มีซอมบี้หลายแบบนะครับมีซอมบี้ต้องยิงหลายรอบมีปืนหลายอย่างนะครับที่คุณสามารถแต่งได้นะครับหลังจากคุณเล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะได้ของมาแต่งปืนได้ตังค์มาซื้อปืนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นเกมซอมบี้แล้วก็มี objective ด้วยนะครับอย่างเช่นต้องฆ่ายี่สิบตัวต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีหลายด่านให้คุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเบื่อนะครับก็คือยังมีเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับอันดับที่สี่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Dark Days Zombie Survival นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบการเล่นของเกมนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับชื่อเกมนะครับ ก็คือ Zombie Survival นั่นเองนะครับ คุณเนี่ยจะสามารถหาของหาปืน หาพวก material เพื่อมาสร้างบ้าน แล้วก็แต่งปืน craft ปืน craft ของแต่งฐานของคุณได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมว่ามันมีระบบที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปืน ระบบตีใกล้นะครับ ระบบสร้างของอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วคุณก็ยังสามารถหาปืนได้หลากหลายมากนะครับ แถมเกมนี้บางทีมันมีหุ่นยนต์มาสู้กับซอมบี้ด้วยนะครับ คือ <laughs> ก็คือมีหลายอย่างนะครับ มีหลากหลายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งนะครับจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยเกมนี้เนี่ยนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับสำหรับเกมโทรศัพท์นะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำในอันดับที่สี่กันนะครับ แล้วมันก็ยังมีหลายอย่างให้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Dark Days Zombie Survival นะครับ สำหรับอันดับที่สามนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Zombie Frontier สาม Sniper เอฟ พี เอส นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เกมตามชื่อเกมนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมซุ่มยิงนะครับ คือมันก็ไม่เคยเป็นเกมซุ่มยิงนะ ก็คือคุณเนี่ยจะยืนอยู่ตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับ คุณก็ต้องยิงซอมบี้ให้หมดนั่นเองนะครับ ก็มันก็เดินอยู่บ้างนะครับ คือไม่ได้ซุ่มอย่างเดียวนะครับ แต่ว่านะมันจะเป็นการ auto เดินนะครับ ก็เลยเรียกว่าเกมซุ่มยิงนะ แต่ว่า ก็นะครับอย่างที่เห็นนะมันก็เดินให้ตามนะครับ แล้วคุณก็ต้องเล็งยิงซอมบี้เนี่ย เอาอุปกรณ์ที่คุณมีเนี่ยเล็งยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนซอมบี้มันหมด map แล้วก็จะ mission complete อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ยังมีระบบแต่งปืนซื้อปืนนะครับ หรือว่าก็คือคุณเนี่ยก็สามารถทำภารกิจนะครับฆ่าซอมบี้นะครับ ในแต่ละ area นะครับ ก็ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนคุณได้ตังค์มาในระดับหนึ่งเนี่ย คุณก็สามารถไปซื้อปืนไปแต่งปืนนะครับ เพื่อทำให้ภารกิจของคุณง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Zombie Frontier สำหรับอันดับที่สองนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Dead Trigger สอง Zombie Survival นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เป็นเกมหนึ่งที่ผมว่าระบบภารกิจเนี่ย หรือว่าระบบ design mission เนี่ย ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ คือเกมนี้นะคุณสามารถเอาอาวุธยุทโธปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน เป็นอาวุธตีใกล้ประแจอะไรพวกนี้นะครับ คุณสามารถเอามาฆ่าซอมบี้ได้หมดเลยนะครับ คือมัน มีให้คุณ craft หลายอย่างมาก ๆ นะครับ แล้วคุณเนี่ยก็สามารถ เอาของพวกนี้มาเล่นในภารกิจเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ แล้วผมบอกเลยนะว่า mission ของเกมนี้นะครับ แต่ละเกม เอ้ย แต่ละด่านเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ซึ่งนะครับก็ยังมีเนื้อเรื่องมาเสริมให้อีกด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะรู้เนื้อเรื่องนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Dead Trigger สอง Zombie Survival นะครับ ระบบเกมนี้มันดีจริงๆนะผมแนะนำให้ไปลองดูนะครับ สำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Left to Survive นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับที่ผมเอามันมาอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือมันมีกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยนะครับ คือผมไม่เคยเห็นเกมซอมบี้เกมไหนที่อยู่บนโทรศัพท์แล้วกราฟิกสวยขนาดนี้นะครับ และนะครับก็ยังมีระบบยิงระบบอะไรที่ดีอีกนะครับ คือคุณเนี่ยสามารถแบบ หาปืนหลายๆปืนเพื่อมายิงซอมบี้นะครับ แล้วก็มีกราฟิก มี cutscene โอ้โห มีหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบก้าวข้ามเกมโทรศัพท์ปกติไปนะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ อย่าลืม ซึ่งนะมันก็มีหลายๆอย่างนะครับสำหรับเกมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าลองเอาไปโหลดกันเล่นดูเนี่ยมันไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เพราะว่าผมว่ากราฟิกก็สวยระบบก็ดีนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ Left to Survive นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับเกมซอมบี้น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปพวกนี้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ